ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยไหนทุกระดับชั้นเริ่มตั้งแต่มัธยมขึ้นมาเลยถึงในระดับชั้นสูงเนี่ยเรามีส่วนโดยตรงในการที่จะสนับสนุนทางด้านการผลิตบุคลากรเพื่อให้เขาไปผลิตนวัตกรรมได้มันสำคัญมากๆครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าทางรัฐบาลไทยต้องการที่จะดันให้ประเทศให้ประเทศเราเป็นประเทศไทย สี่จุดศูนย์ และเพื่อให้หนีไอ้ middle income trap ออกมาได้เนี่ยเราต้องการบุคลากรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยทุกๆที่เนี่ยเลยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงหลักสูตรหรือแม้กระทั่งวิธีการเรียนการสอนเพื่อปรับสมองหรือคอนเทนต์ของเขาเนี่ยที่จะก้าวเข้าไปสู่การผลิตนวัตกรขึ้นมาในอนาคตได้ครับ หลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยมีโครงการอย่างเช่น UAV เนี่ยมาประมาณเกือบสิบปีแล้วแหละผมมั่นใจผมจำได้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เรามีโครงการ UAV เนี่ยเด็กขึ้นสอบกันเต็มไปหมดเลยเพราะมันน่าตื่นเต้นแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันพัฒนาไปได้ระดับหนึ่งแล้วผมคิดอย่างนี้ครับว่า Hardware มันมาได้ถึงในระดับหนึ่งแล้วเราควรที่จะพัฒนาและปรับปรุงเรื่องการซอฟต์แวร์ในการที่จะเอา Data ต่างๆเนี่ยที่ทาง UAV ส่งมาให้เราเนี่ยไปเป็นข้อมูลที่ useful ขึ้นมาเพราะฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเรากำลังที่จะทำ post production ของ Data ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเพื่อมาช่วยเสริมศักยภาพในอุตสาหกรรม UAV ในประเทศไทยให้มีความหลากหลายและมีความเข้าถึงต่อผู้ใช้ได้มากขึ้นครับ คือถ้านักศึกษาคนไหนเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันเป็นความฝันของเด็กสมัยใหม่ทั้งหมดว่าต้องการเรียนง่ายต้องการจบมาและ successful เร็วๆไม่ต้องการทำงานหนักคือไอเดียนั้นเนี่ย การที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยผมเลยมีความรู้สึกว่าสตาร์ทอัพหนึ่งสตาร์ทอัพที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันจะต้องใช้ความพยายามอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนเนี่ยที่ต้องการที่จะเอาดีทางด้านสตาร์ทอัพเนี่ยก็อย่างที่ผมพยายามสื่อสารต่างๆว่าคุณจะต้องมีความขยันความพยายามและต้องรู้จริงในสิ่งที่ทำแล้วก็ต้อง make many mistakes as possible คือ ผิดพลาดเข้าไปเยอะเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้คุณแข็งแกร่งขึ้นมาครับ